ก็ได้เวลาสวดมนต์ เมื่อสองสามวันที่ผ่านมา อาจารย์ไป บิณฑบาต แล้วก็ได้คุยกับโยม โยมคนนี้เขาชอบไปเที่ยว เป็นนักถ่ายรูปด้วย มีกล้องอย่างดี ชอบไปถ่ายรูปตามวัดต่างๆทั่วประเทศ วัดไหนสวยก็ไป ใส่บาตรอาจารย์อยู่ประจำ คุ้นเคยกัน ก็ถามเขาว่า ปีใหม่ที่ผ่านมาไปเที่ยวไหน เขาบอกว่าไปเชียงใหม่ ไป ดู โลหะปราสาท ไปเที่ยวเชียงใหม่ไปดูโลหะปราสาท อาจารย์ก็สงสัยก็ถามเขาว่า เชียงใหม่มีโลหะปราสาทด้วยเหรอ ท่านก็บอกว่ามี มีอาจารย์ เขาสร้างใหม่ ตอนนี้คนไปเที่ยวกันเยอะเลย เป็นแลนด์มาร์คใหม่ โลหะปราสาท ถ้าพูดถึงโลหะปราสาท ก็อยู่ที่กรุงเทพ ใกล้ๆกับสนามหลวงวัดราชนัดดา แล้วก็เรียกกันติดปากว่าโลหะปราสาทวัดราชนัดดา ก็อยู่ใกล้ๆกับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สี่แยกคอกวัวเลยไปหน่อยนึง ตรง ลานมหาเจษฎาบดินทร์ข้างหลัง มองไปข้างหลังอีกหน่อยก็เป็นภูเขาทอง อาจารย์คิดว่ามีแค่โลหะปราสาท หลังเดียวในประเทศไทยแต่ตอนหลังเขาสร้างใหม่ที่เชียงใหม่ โยมคนนี้ชอบไปเที่ยวไปถ่ายรูปวัดต่างๆ คนไทยเราก็ชอบเหมือนกัน ไปถ่ายรูปวัด ไปเที่ยวตามวัดเนี่ย ไปเที่ยววัดมันก็ดีอย่างหนึ่ง คือเราได้ เห็นสิ่งก่อสร้าง ได้เห็นศิลปะ เห็นงานสถาปัตยกรรมอาคารต่างๆ ในวัดเนี่ยทุกที่ก็มีความสวยงาม มันดีอย่างหนึ่ง คืองานศิลปะเนี่ยพอเราเห็น เราจะมีความรู้สึก ซาบซึ้งใจประทับใจ ตื่นตาตื่นใจ ใช้ได้หลายคำ ซาบซึ้งใจประทับใจ หลักของ งานศิลปะที่ดีเนี่ยก็ต้อง เมื่อเรามองแล้ว เสพแล้วได้ยินแล้ว ก็ต้องเกิดความซาบซึ้งใจประทับใจตื่นตาตื่นใจ สังเกตเราไปวัดที่มันสวยๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกอย่างนั้น ถ้าเป็นวัดเป็นเรื่องของศาสนาก็เพิ่มความปีติใจอิ่มใจเข้าไปอีก อันนี้เราไปเที่ยวกันแต่เราไม่เคยสังเกตใจตัวเอง ต่อไปเราก็ให้สังเกตใจตัวเอง ว่ามันมีความซาบซึ้งใจอิ่มใจปีติใจ ถ้าไม่มีเราก็ไม่ไป สำหรับประเทศไทยเนี่ย ที่ฝรั่งเขายอมรับกันนะ มีสองเรื่องก็คือเรื่องของศิลปะ กับเรื่องอาหาร พวกฝรั่งเนี่ยไม่ยอมรับอะไรง่ายๆหรอกเพราะเขาถือว่าเขามีความรู้มากกว่าเรา แต่ที่เขายอมรับเนี่ยก็คือ งานศิลปะ งานสถาปัตยกรรมไทย ฝรั่งรุ่นแรกๆที่เข้ามาเมืองไทยเนี่ยเขียนบันทึกไว้เลยว่า งานศิลปะไทยเนี่ยถือว่าพัฒนาการ เข้าสู่จุดสูงสุดแล้ว คือสมบูรณ์แบบแล้ว ไอ้งานที่ ออกแบบมาอย่างดีมีความสวยงามลงตัวเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าคลาสสิก เราคงเคยได้ยินนะคำว่าคลาสสิก เดี๋ยวนี้ก็ใช้กันไปทั่วเลยของคลาสสิก บางทีเราก็นึกว่าเป็นว่าของเก่า แต่เขาคลาสสิกเนี่ยก็คือ มีการออกแบบที่ลงตัวมีการใช้งานที่ลงตัว จะทำให้สมบูรณ์แบบ เหมือนเดิมหรือว่ามาแข่งได้ยาก แล้วก็ต้องผ่านกาลเวลาด้วยผ่านการใช้งาน ก็เรียกว่า ห้าสิบปีร้อยปีพันปี ก็ยังสวยอยู่เรียกว่าคลาสสิก ทีนี้เราก็จะได้ยินพวกรถยนต์คลาสสิกอย่างเงี้ย รถยนต์ที่เป็นรุ่นเก่า ห้าสิบหกสิบปี แต่ยังสวยอยู่ อย่างรถ Land Rover อย่างเงี้ย Land Rover Discovery Defender รุ่นเก่าๆเป็นเหลี่ยมๆเนี่ย ทุกวันนี้เขาทำมาขายก็ยังคงรูปแบบเดิมเพราะว่ามันออกแบบมาดีมันคลาสสิก Toyota Land Cruiser อย่างเงี้ย ปีเจ็ดสิบอย่างเงี้ย ทำเมื่อปีเจ็ดสิบทำซ้ำซ้ำซ้ำ รูปแบบเดิมเพราะว่ามันออกแบบมาโดยสมบูรณ์แล้ว คลาสสิก รถโฟล์กเต่ารถปอร์เช่พวกนี้ ทำซ้ำรูปแบบเดิมเพราะว่าการออกแบบดี การใช้งานก็ดี คลาสสิก งานไทยก็เหมือนกันแหละงานศิลปะเนี่ยถือว่าคลาสสิกระดับโลก อีกอันก็เรื่องอาหาร ฝรั่งมาเมืองไทยก็มาเที่ยวดูวัดดูวัง ถ้ามาไม่ถึงวัดพระแก้วก็เท่ากับไม่ถึงเมืองไทย ฝรั่งทุกคนมาเมืองไทยต้องไปวัดพระแก้วไปดูงานศิลปะสถาปัตยกรรม มาดูเสร็จก็ไปกินอาหารไทย ต้มยำกุ้งมัสมั่นเนี่ย จัดอันดับเมื่อไหร่ก็ขึ้นที่หนึ่งที่สองที่สามตลอด กินกินต้มยำเสร็จก็ไปเที่ยวทะเลเที่ยวภูเขา ดูธรรมชาติประเทศไทยก็เลย ได้รายได้เรื่องท่องเที่ยวด้วย งานสถาปัตยกรรมของไทยโลหะปราสาทเนี่ย บางครั้งแล้วเราไปไปเที่ยววัดไปดูงานเก่าๆเนี่ย สำคัญอย่างหนึ่งเนี่ยควรจะมีความรู้ รู้ที่มาที่ไปที่ว่าเขาสร้างเนี่ยสร้างสมัยใด สร้างด้วยคติ อะไร มีเหตุผลอย่างไร เรียกว่ารู้ที่มาที่ไปก่อนจะไปเที่ยวเนี่ยดี เราจะเกิดความซาบซึ้งใจมากขึ้น จริงๆตามที่ท่องเที่ยวเขาก็ติดเอาไว้แต่เราไม่ค่อยอ่านหรอก สร้างสมัยใด โดยกษัตริย์องค์ใดอะไรอย่างนี้ ถ้าเรา มีความรู้ท่านหน่อยเนี่ยก็จะ ทำให้เรา <coughs> อยากไป เบื้องต้นพอมีความรู้ก็อยากไปดู พอไปเห็นแล้วก็เกิดความซาบซึ้งใจปิติใจมากขึ้น โลหะปราสาทเนี่ย มีสามหลังในโลก โลหะปราสาทเนี่ยเป็น งานก่อสร้างทาง พุทธศาสนาที่สำคัญ มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ตามประวัติเนี่ยมีสามหลังในโลกหลังแรกก็สร้างในสมัยพุทธกาลนางวิสาขา นางวิสาขาสร้างใช้ชื่อว่ามิครมาตาโลหะปราสาท เป็นอาคารสองชั้น ภายในมีห้อง หนึ่งพัน ห้อง เครื่องบนชุดบนเนี่ยเป็นโลหะ ทำด้วยทองแดง ทำด้วยทองแดงประดับด้วยทองคำในตำนานว่าเป็นทองคำแต่จริงๆน่าจะเป็นทองแดงผสมกับทองคำ คำว่าโลหะก็คือวัตถุ ของแข็งเหล็กทองแดงเงิน คำว่าปราสาทเนี่ยมาจากภาษาบาลีว่าปราสาโทแปลว่าอาคารที่มียอดแหลม โลหะปราสาทก็คือสิ่งก่อสร้างที่มี หลังคาเครื่องบนเป็นยอดแหลม ของเราเนี่ยเป็นเป็นปูนเป็นกระเบื้องใช่ไหมช่วงหลังคาเนี่ยแต่ว่า โลหะปราสาทเนี่ยชุดบนเป็นโลหะหมดเลย ก็ทำด้วยทองแดงนั่นแหละทองแดงกับทองคำประดับเป็นจุดๆไป ไอการสร้างอาคารที่เป็นหลังคายอดแหลมด้วยโลหะนี่มันทำยาก ทำยากถึงไม่ค่อยมีใครทำหลังแรกก็นางวิสาขาเนี่ยแหละ มิคระมาตาปราสาท ผ่านไป สี่ร้อยปี หลังพุทธกาล ที่เกาะลังกาเนี่ยพระเจ้า พระเจ้า พระราชาองค์หนึ่งเนี่ยของ ลังกาเนี่ย ก็สร้างปราสาท โลหะปราสาทขึ้นมาหลังหนึ่งก็เรียกว่าสร้างตามคติของนาง วิสาขาแต่สร้างใหญ่กว่า เป็นอาคารเจ็ดชั้น ภายในมีห้องหนึ่งพันห้องเหมือนกันเทียบเคียงกับของนางวิสาขา แต่ว่าสวยกว่าตามตำนานว่าสวยกว่าชุดบนก็เป็น โลหะทองแดง ประดับด้วยทองคำ ภายในเนี่ยประดับสวยงาม ด้วยงาช้างด้วยทองคำเลย อันนี้หลังที่สองที่เกาะลังกา หลังที่สามก็คือที่ประเทศไทยเรา ที่วัด ลาดนัดดานี่แหละสร้างในสมัยรัชกาลที่สาม รัชกาลที่สามเนี่ยท่าน ศรัทธาในพระพุทธศาสนามาก สร้างวัดหลายวัดเลย ท่านชอบสร้างวัดก็สร้างวัด ลาดนัดดาเนี่ยแล้วก็สร้างโลหะปราสาทด้วย ก็สร้างตามคติของลังกาในคัมภีร์มหาวงศ์ ตามคติของลังกา สร้างตามคัมภีร์มหาวงศ์ ในสมัยนั้นก็ได้คนออกแบบได้คนควบคุมงานคือ เจ้าพระยาพิชัยญาติ สมเด็จเจ้าพระยาพิชัยญาติที่เป็นนายช่างใหญ่คน แรกๆของกรุงรัตนโกสินทร์ แต่ปรากฏว่าสร้างไม่เสร็จ ก็ประมาณปี สองพันสี่ร้อย ปรากฏว่าสร้างไม่เสร็จท่านสวรรคตก่อนก็ค้างมาตลอด ก็คือปล่อยเป็นของรกร้างไปเลยเพราะว่ามันมันสร้างยาก ทำเป็นอาคาร อาคารสองชั้นภายในใช้งานยอดเจ็ดชั้นแล้วก็มียอดถึงสามสิบเจ็ดยอด สามสิบเจ็ดเนี่ยท่านเอาตามคติ โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ ยอดมันก็เยอะ ยอดไม่ใช่เล็กๆยอดใหญ่เท่ากับบุษบกของเรา บุษบกก็คือ ดูที่ หอระฆังเราก็ได้บุษบกเนี่ย แต่ว่า ทำเป็นโลหะเนี่ย เป็นทองแดง ประดับทองคำสามสิบเจ็ดยอดใช้เงินมาก แล้วก็ทำยากหลังคาที่เป็นโลหะที่หล่อขึ้นมาประกอบ เป็นชุดบนแล้วไม่ให้น้ำรั่วเนี่ยยาก ก็ค้างมาเนิ่นนานจนสมัย จอมพลสฤษดิ์ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ย ก็ ทำต่อแต่ว่าก็ยัง ติดขัดหลายประการไม่เสร็จสักทีจนมาเสร็จในปลายสมัยรัชกาลที่เก้า ในหลวงรเก้าของเราเนี่ย ทำเสร็จในสมัยในหลวงรเก้าของเราแล้วกว่าจะเสร็จก็ ต้องระดมทุนมากมาย มีสามสิบเจ็ดยอดก็ต้องหาเจ้าภาพ ก็น่าจะต้องหาเจ้าภาพแล้วก็ต้อง เจ้าภาพละหลายล้านน่ะทำจนเสร็จ ได้สถาปนิกดีด้วยเป็นศิลปินแห่งชาติ นาวาเอกอาวุธเงินชูกลิ่น ศิลปินแห่งชาติ สาขาสถาปัตยกรรมไทย ทำจนเสร็จเรียบร้อย สวยงาม เป็นทองแดงนี่แหละใช้ทองแดงทำเครื่องบนแล้วก็ปิดทองคำ หุ้มทองคำปลายยอดเป็นทองคำบางส่วน พอเสร็จเรียบร้อยในหลวงรัชกาลที่เก้าก็เสด็จไป บรรจุพระสารีริกธาตุไว้ที่ยอดเอก ถือว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยโลหะปราสาท ทำมาตั้งแต่สมัยรสามก็จะเสร็จมันทำยาก แล้วก็เสร็จแล้วก็สวยงาม อลังการสวยงาม ใครจะไป ไหว้พระเขี้ยวแก้วก็แวะเลยผ่านเลยลงทางด่วนยมราช ตรงมาสี่แยกคอกวัว เบี่ยงซ้ายนิดนึงนะมองไป ก็เห็นและโลหะปราสาท ด้านหลังก็เป็นภูเขาทอง ภูเขาทองกับ โลหะปราสาทเนี่ยสร้างพร้อมกันในสมัยรสาม ใครมีเวลาก็ไป งานสถาปัตยกรรมชั้นเลิศของไทยอันหนึ่งเหมือนกันโลหะปราสาท ก็มีที่อินเดียแล้วก็ลังกาไทย แล้วไทยก็เพิ่มอีกอันหนึ่งตอนนี้มีที่เชียงใหม่ เชียงใหม่หรือเชียงรายนี่แหละนะ ลองดูใน ในในอินเทอร์เน็ตก็น่าจะมี เรียกว่า เป็นโลหะปราสาท ที่เป็นงานศิลปกรรมล้านนาเขาก็ทำไม่เหมือนหรอก แต่ว่าก็ได้เขาเก่า แต่เท่าที่เห็นนะในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ยอดบนไม่ใช่โลหะ แต่ว่าสัดส่วน ความสวยงามเนี่ยได้ สวยอยู่นะ เอาก็เท่านี้แหละ